พี่น้องครับมาซื้อหมูนะครับเด้ออ่ามื้อนี้มาขายหมูนะครับ หมูหมูเนื้อหมู อ่าโลละ ร้อยสามสิบบาทพี่น้องมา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 เนื้อสดๆครับเนื้อสดๆเนื้อสดๆเนื้อสดๆ พี่น้องครับสรุปแล้ว มื้อนี้ไปตลาดเช้าอำเภอหนองหานครับตลาดเช้าหนองหาน นี่ละ ได้มาส่ำนี้ละ มี ขนมจอกบ่ ขนมจอกขนมจอกครับพี่น้องขนมจอกโดนแล้วไม่ได้กินนะครับ แล้วก็ หมูครับหมู เนื้อหมูสดๆนะครับ หอมรวม ผักซี่จีน ผักบัวนะครับ แล้วก็บักแตง บักแตงแตงข้าง นะครับพี่น้องสังเกตได้บักแตงข้างมันสิเป็นหนามเป็นหนามสิบักแตงข้าง คิดพ่อแต่เป็น ผู้เบาได้ไปหาจีบผู้สาว งดบักแตงข้างอยู่ หน้า หน้าครับอยู่คู่สาหน้าทางหน้าคนละเออข้าเจ้ามาปลูกช่วงสิเจียวเขาเจียวน้ำครับ แล้วก็ หัวหารแมวพี่น้อง ลูกชิ้นมาให้หมานะครับ ถุง ครับคลิปนี้เสียไว้สำหรับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันอยู่ดีมีแห้งสุขุมค้นกับความเจ็บยสไดความไข่ยสมีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนยังคิดฮอดพี่น้องสุขุมสุขคนอยู่เด้อครับบ่เคยลืมครับบ่ว่า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่อยู่ในประเทศต่างประเทศนะครับขอให้ อ่าร่ำร่ำรวยๆอยู่ดีมีแห้งสุขุมสุขคนกันแล้วกันครับ ความเจ็บยสไดความไข่ยสมีครับคุณพระรักษาเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วครับสวัสดีครับ